หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรได้แบบนี้หนึ่งหมวกกันน็อคผ่านมาตรฐานนะครับโมอ้อกอกองไหนอยู่นี่ <laughs> มกสองนะครับชิวใส ขับขี่กลางคืนได้นะครับกลางวันมีแว่นดำเปิดปิดแบบนี้ นี่ นี่ นี่ไม่มีฟังก์ชันอะไรมาให้ลุงลังข้างนอกนะให้พังง่ายแล้วแต่ชอบบางคนบอกเปิดยากอันนี้แล้วแต่ใครสนใจแบบไหนนะครับนี่ครับเปิดง่ายๆปิดง่ายๆแบบนี้แว่นลึกมากนะครับลึกปิดทัดจมูกเลยนะตัวนี้นะครับซุปทรง ดูด้านหน้าหันหน้าดูด้านหน้าเวลาหมอบหันหน้าดูด้านข้าง เวลาหมอบหันหน้าดูด้านหลังนะครับนี่นะเวลาหมอบหันหน้า นวมครับ มีความหนาพอใช้ได้นะครับไม่ได้หนาอะไรมากมายสมราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็นี่สายรัดเป็นแบบคลิปล็อกง่ายๆแบบนี้ใช้งานสบายๆดึงปุ๊บหลุดปั๊บนะครับจับยัดใส่ วางทิ้งไว้ที่รถกลับมาหายเหมือนเดิม <laughs> ถือเข้าห้างมันก็ดีเพราะว่าสมัยนี้หมวกใบละพันกว่าบาทแม่งก็หายนะครับนี่ฮะที่ช่องลมนะครับเปิดปิดอยู่ตรงนี้ช่องลมนะครับเปิดปิดได้ใครที่อยากได้หมวกกันน็อกไว้ใช้งานทุกวันตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับร่วงไม่แตกแล้วแต่ว่าเป็นรอยจะได้ไม่เสียดายมากหมวกกันน็อค AVEX MTX ชื่อรุ่นตามนี้สนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มผมว่ามีนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอะไรมีด้วยนะจัดส่งฟรีมั้งเก็บตังค์ปลายทาง <laughs> AVEX MTX ครับมา